ครับ สวัสดีครับ ผมจีระศักดิ์ Channel นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ วัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นวัตถุมงคลรุ่นรวยจริงนะครับ ก็จะมีเหรียญนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็เลทเงินสองบาท ลงยาน้ำเงินนะครับ แล้วก็เป็นผ้ายันรุ่นรวยจริงสีแดงนะครับ เป็นรุ่นกฐินหกห้านะครับ วัดตะโกนะครับ พิธีปลุกเสกก็เกิดขึ้นวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เปิดให้จองออนไลน์วันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้ประชาชนแล้วก็ศิษยานุศิษย์ไปตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ทีนี้ผมก็จะพามาชมนะครับว่า เหรียญเลทแล้วก็ผ้ายันนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญทองแดงรมดำนะครับ ขอหยิบมาสักหนึ่งเหรียญนะฮะ นี่นะครับผม จริงๆแล้วจากทางวัดเนี่ยจะไม่มีกล่องให้นะครับ อันนี้ผมสั่งจากโรงงานต่างหากมานะครับ อันนี้นะ เป็นเหรียญเสมานะครับ ย้อนยุคปีห้าแปดนะครับ ย้อนยุครุ่นรวยทันใจนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ นะครับ เป็นหลวงพ่อนั่งนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีชื่อรุ่นรวยจริงนะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะมียันนะครับ แล้วก็ลายกนกนะครับ อักขระนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะมียันนะครับ มีโค้ดนะครับ มีโค้ดรวยด้านล่างนะครับ ใต้อาสนะหลวงพ่อนะฮะ แล้วก็มีลายขนก มีไก่สองด้านนะครับ ไก่สองด้าน นี่นะครับ ชัดๆใกล้ๆนะครับ ถือว่าเหรียญรายละเอียดครบนะครับ เก็บรายละเอียดครบนะครับ เหรียญทองแดงรมดำนะครับ เสมา ย้อนยุครุ่นรวยจริงนะอ่า ขออภัยครับ เป็นเหรียญเสมาย้อนยุครุ่นรวยทันใจปีห้าแปดนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นรวยจริงนะครับ เราลองมาส่องกันดูนะ นี่ครับหน้าตาหลวงพ่อนะ เส้นผมเส้นเกศาเส้นหน้าผากนะครับชัดๆคมๆเลยนะ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับผม โค้ดรวยด้านล่างครับใต้อาสนะหลวงพ่อนะ เป็นโค้ดรวยนะครับต่อโค้ดรวยนี่ครับ รุ่นนี้จะไม่มี code number นะครับจะไม่ได้ run ตัวเลขนะครับ เป็นเหรียญกฐินจะไม่ได้ run ตัวเลขนะครับแล้วก็จะไม่มีกล่องนะครับ นี่ครับ สีหน้าแววตาหลวงพ่อนะครับ เหรียญทองแดงรมดำนะครับอันนี้ไก่ครับ ไก่มีสองข้างนะ อ่านี่ครับ ห่วงไม่เจาะนะครับ เป็นห่วงตันนะครับ ด้านหลังนะ ตัวหนังสือครับ หลวงพ่อรวยปราสาททิโกวัดตะโกนะครับ อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับชื่อรุ่นรวยจริงนะครับ เหรียญเสมา ย้อนยุครุ่นรวยทันใจปีห้าแปดนะครับ อันนี้ยันนะครับคมคมนะครับ ยันพุทธซ้อนคมคมนะครับ ลายกนกถือว่าสวยนะครับ ด้านข้างเหรียญนะ รอยตัด นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หก เก้า เก้า หก ผมจีระศักดิ์ครับผม อ่า ผ่านไปสำหรับเหรียญทองแดงรมดำนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเลทนะครับเลทสองบาท นะครับเลทสองบาทเป็นเลทเงินลงยาน้ำเงินนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ รุ่นรวยจริงพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็มี ต่อโคดรวยเหมือนกันนะครับ อันนี้นะ ยันสองข้างนะครับ แต่ว่าเลทนี่จะมีต่อ code number นะครับ มีต่อนะฮะ เลทจะมีต่อ code number นะครับ นี่ด้านหน้าครับมีไก่สองข้างนะครับ ด้านหลังหลวงพ่อเป็นลงยาแดงนะครับแต่ว่า เหรียญอาเลทเส้นนี้นะครับ เป็นลงยาน้ำเงินนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ สีหน้าแววตาหลวงพ่อนะครับ ไก่นะครับ ขนไก่หางไก่คมนะครับ ตานะครับ หน้าตาหลวงพ่อนะครับสีหน้าแววตาเส้นเกศานะครับ ไก่ครับ โค้ด เก้าศูนย์สามสามนะครับ เส้นนี้นะครับเก้าศูนย์สามสาม โค้ดรวยนะครับ ตอกตรงนี้ วัดตะโกนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมผ้ายันกันนะฮะ ระวังนิดนึงครับ ครับผ้ายัน ขนาดผ้ายันนี้สิบสามคูณสิบแปดนิ้วนะครับ เป็นผ้ายันสีแดงนะครับรุ่นรวยจริงนะ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัดตะโกจังหวัดอยุธยานะครับ ด้านซ้ายนะครับของเรานะครับเขียนว่าไก่ฟ้าสีทองแล้วก็รวยทองคำนะครับ ด้านล่างเขียนว่าร่ำรวยเงินทองมหาศาลกิจการงานล้ำหน้ามาสนองโชคลาภลุดหน้ามาเนืองนองหลวงพ่อรวยช่วยปกป้องและคุ้มภัยนะครับ ความหมายดีนะครับ ความหมายดีมากนะครับ ผ้ายันครับจะปั๊มโค้ดอ่าจะปั๊มโค้ดไก่ด้านนี้นะครับผม แล้วก็ปั๊มตาสัญลักษณ์ของวัดนะครับด้านด้านขวาเรานะ ด้านซ้ายเป็นปั๊มไก่นะครับมีปั๊มทุกผืนนะครับออกจากวัดตะโกนะครับ แล้วด้านล่างมุมขวาก็จะเป็น code number ของผ้ายันนะครับ สำหรับผ้ายันนะครับผมไปใส่กรอบมาเมื่อวานนะครับ ใส่กรอบมาเมื่อวานถือว่า ร้านทำได้สวยมากเลยนะ ลองดูครับเพื่อนครับ นี่นะครับ ผ้ายันรุ่นรวยจริงนะครับ สำหรับร้านค้าหรือว่า เจ้าของกิจการนะครับมีติดไว้ที่ร้านนะแขวนไว้นะครับสวยงามมากนะครับ ความหมายดีด้วยนะครับร่ำรวยเงินทองมหาศาลกิจการล้ำหน้ามาสนอง โชคลาภลุดหน้ามาเนืองนองหลวงพ่อรวยช่วยปกป้องและคุ้มภัย ความหมายดีมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมจีระศักดิ์ Channel นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะมา พาชมวัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมจีระศักดิ์นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม